Online Marketing คือทางรอดนะครับผมเมื่อทุกท่านรู้แล้วว่าวันนี้จะโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์อะไรถูกต้องไหมต่อไปก็คือทุกท่านจะต้องมาโฟกัสที่การทำการตลาดออนไลน์นะครับผมการออนไลน์เนี่ยการตลาดออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านเข้ามาในกลุ่มของพวกเราแล้วเนี่ยทุกท่านก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะเดินต่อยังไงและใครจะมีสอนพวกเราครับผมจะมีสโมสรนะผมแล้วก็จะมีการ train งานนะครับผมการสอนงานการสอน Online Marketing ให้ทุกๆท่านเพื่อที่ทุกๆท่านเนี่ยจะได้เดินต่อในอาชีพได้นะผมไม่ได้เดินคนเดียวแน่นอนแล้วทุกๆท่านถ้าเชื่อพวกเราแล้วเดินตามพวกเรายังไงก็สำเร็จแน่นอนนะครับผมในส่วนของ Online Marketing นั้นทุกท่านจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างพวกเราจะสอนว่าการทำ Content Marketing ทำยังไงนะผม Content Marketing เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับผมนะเพราะว่านะครับผมคนที่ทำคอนเทนต์เป็นกับคนทำคอนเทนต์ไม่เป็นเนี่ยผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลนะเมื่อคนที่ทำคอนเทนต์เป็นและบวกกับเทคนิคการยิง ad ของพวกเราด้วยนะครับจะทำให้ทุกๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะปังมากกว่าคนที่อะไรครับผมยิง ad ยิง ad ยิง ad โดยที่ไม่ทำคอนเทนต์นะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของการทำ Online Marketing และก็การยิง ad ไปด้วยเมื่อเรามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับผมเราก็จะมี การทำออนไลน์ในแพลตฟอร์มอื่นด้วยเราก็จะมีการทำเว็บไซต์ใช่ไหมฮะเราก็มีการ ทำ Google App เรามีการทำ YouTube นะผมเรามีการใช้ Line OA Line Official นะผมแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มอะไรออนไลน์เข้าใหม่ๆพวกเราก็จะมีการอัปเดตตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วครับผม Online Marketing เนี่ย สำหรับบางท่านแล้วมันยากแต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะถ้ามาอยู่ในกลุ่มเราแล้วครับผมเราก็จะช่วยกันนะผม train กันสอนกันนะผมประคองกันไปให้ถึงฝันนะผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเดินคนเดียวตัวเปล่าๆนะผมหรือว่าไม่มีใครคอยดูแลเลยพวกเราจะดูแลทุกๆท่านนะผมและเดินไปพร้อมๆกันนะครับผมไม่ต้องกลัวนะออนไลน์นะผมเป็นทางรอดแต่ว่าจะรอดเนี่ยก็ต้องไปด้วยกันนะครับผม